สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อ่ะยังมีเดินเข้าห้องกันอยู่ สวัสดีครับ มีท่านใดเคยเจอกันไหมฮะ ผมในอีเวนต์อื่นๆ ขอบคุณครับ <laughs> วันนี้ฮะ มาพูดในหัวข้อที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Ransomware ไม่ได้เน้นขายของนะวันนี้เผื่อใครมาตั้งใจจะมาฟัง Synology เดี๋ยวเจอที่บูธนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำไมเรามี backup แล้วแต่เราก็ยังไม่รอดนะครับจาก Ransomware ผมจะไม่ถามนะครับว่าท่านใดเคยโดน Ransomware โจมตีไหม <laughs> มันจะดูเป็นการละลาบละล้วงไปสักนิดหน่อยนะครับ เอ ไอ วันนี้ทุกคนน่าจะคุยกันเรื่องหัวข้อ เอ ไอ กันเยอะมากในทุก session บรรยายวันนี้นะครับ ก็ด้วยความที่มันทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นนะครับ ทั้งในการ process data นะครับ การทำโค้ดที่ทุกวันนี้ engineer แทบจะไม่ต้องพิมพ์กันแล้วนะครับ หรือการหา error ต่างๆ ที่เรา process ใน business ของเราอยู่นะครับ แต่ว่าในขณะที่คนดี <laughs> ใช้สิ่งเหล่านี้ในทางที่ดีนะฮะ ก็จะมีคนที่มองเห็นมูลค่าของ Data ของท่านอยู่เช่นกันนะครับ การเติบโตขึ้นของการโจมตีจาก Ransomware ด้วย เอ ไอ จริงๆ ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมามันโตขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ในขณะที่ท่านใช้ เอ ไอ ในการช่วยให้องค์กรของท่านทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ เราแฮกเกอร์ก็ใช้ เอ ไอ เพื่อเจาะ Data ของท่านได้ง่ายขึ้นอีกนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงในไทยนะครับ ซึ่งเคสเหล่านี้หลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเห็นเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ ก็เจ็บช้ำน้ำใจกันไปหลายเคส โดยเฉพาะในส่วนของเคสสระบุรี Hospital นะครับ ที่โดน Ransomware ล็อกไว้ และไม่รู้นะครับ Ransomware จริง ๆ มันสุ่มติดเนาะกว่าจะมารู้อีกทีนะครับ มาดู Time Counter ค่าไถ่เรียกไปหมื่นล้านนะครับ การจ่ายเงินค่าไถ่ให้ Ransomware ไม่ได้การันตีว่าท่านจะได้ Data กลับมา ถูกไหมฮะโจรไม่มีสัจจะอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการจากท่านคือเงินนะครับ ไม่ใช่ต้องการคืน Data ให้ท่านนะครับ ปกติ Ransomware ทำงานยังไงนะครับ มันจะถ้าองค์กรของท่านไม่ใช่องค์กรระดับโลกที่เหล่าแฮกเกอร์จะต้องเริ่มจากการ lurking data ท่านก่อน มาศึกษาพฤติกรรมคนในองค์กรว่าใครชอบคลิกอะไร หรือในอดีตทำทีเอาแฟลชไดรฟ์ไปตกอยู่หน้าองค์กรท่าน แล้วพนักงานของท่านก็หยิบขึ้นมาว่าแฟลชไดรฟ์ฟรีเอาไปเสียบปึ้งโดนทั้งองค์กรนะครับ ปัจจุบันฮะจริงๆ Ransomware มี subscription as a service นะฮะหมายถึงว่าท่านสามารถไปรับ Ransomware มาแล้วท่านไปแจกต่อ แล้วเขาจ่ายค่าไถ่แล้วท่านได้ส่วนแบ่ง อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะฮะอย่าทำตามนะครับ การโจมตีจาก Ransomware ทำให้ business ของท่านหยุดชะงักถูกไหมฮะ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับ เดี๋ยวเคสเราจะยังไม่ลงลึกเดี๋ยวไปลงลึกในช่วงหลังนะฮะ สิ่งที่มันเปลี่ยนครับในการ protect data ปัจจุบัน ในอดีตครับ กรณีถ้าท่านเป็น ไอ ที admin นะฮะ สิ่งที่ท่านกังวลที่สุดคือ System Crash นะฮะ เอ เค เอ จอฟ้านะครับ ถัดมาฮะในช่วงที่ System ขององค์กรเริ่มเติบโตขึ้น สิ่งที่เหล่า ไอ ที ทุกคนกังวลก็คือ disaster นะครับ ซึ่งจริงๆ เราจะคุ้นเคยกับคำว่า disaster recovery เนาะ ดี อาร์ site นะครับ disaster มันมาจากภัยพิบัติถูกไหมครับ ฝนตกไฟดับประเทศไทยไฟดับบ่อยมากนะฮะน้ำท่วมนะครับเมื่อวานตกก็น้ำท่วมอยู่นะครับแผ่นดินไหวนานๆเราจะเจอสักทีหนึ่งนะครับตึกถล่มไปแล้ว ปัจจุบันครับมันเปลี่ยนยกตัวเองเพราะว่าจาก disaster เนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจเล็งที่ Data ของท่านนะครับ disaster มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แต่ปัจจุบันครับการโจมตีมันเล็งที่มีสิ่งที่มีมูลค่าก็คือ Data ของท่านเนาะเพราะฉะนั้นครับจาก disaster recovery ในอดีตครับมันเปลี่ยนมาเป็น cyber recovery นะครับเพราะว่าเราต้อง protect สิ่งที่มีมูลค่าขององค์กรของเรานะครับโดยเฉพาะข้อมูลนะครับจากผลสำรวจจาก Synology ครับห้าสิบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ราวๆนี้นะครับขององค์กรไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของการ protect ตัวเองจากการโจมตีจากไซเบอร์ โดยปกติเหล่านี้เกิดจากอะไรบ้างครับ basic ที่สุดทุกคนกังวลหมดเหมือนกันหมดเลยก็คือ องค์กร พันห้าร้อย คนมีพนักงาน ไอ ที สาม คนเป็นต้นนะส่วนใหญ่ lack of manpower แนะนำกันก่อนฮะ <laughs> ก่อนก่อนจะไปต่อในส่วนของ detail ผมนะครับมาจากบริษัทชื่อ Synology นะครับทุกคนคุ้นเคย Synology ในอ่า product ที่เรียกว่า เอ็น เอ เอส แต่ว่าปัจจุบันครับ Synology สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ก็คือนอกเหนือจากการเอาไปเป็นที่เก็บไฟล์ที่กรณีท่านมีที่เก็บไฟล์ไม่พอ เอาไปเสียบในสายแลนแล้วท่านมีเก็บไฟล์เพิ่มขึ้นเนี่ย ปัจจุบันนี้เราทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ เรามี solution ในส่วนของการ Data Protection นะครับ Video Surveillance แล้วก็ในส่วนของ Business Productivity ก็ Headquarter ผมอยู่ที่ไต้หวันนะครับ เรามีบริษัทย่อยๆ อยู่ที่อเมริกา มียุโรปด้วยนะครับ จริงๆ แล้ว เอ็น เอ เอส ของเราอยู่ในองค์กร top ๆ ของโลกเยอะมากนะครับ แค่หลายๆ ท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคย ถ้าไม่ได้อยู่ในหลังบ้านจริง ๆ นะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Data Protection ตอนแรกผมจะตั้งชื่อหัวข้อว่าเอ่อไม่โดน encrypt ไม่หลั่งน้ำตากด Control C ก็กลับมาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่เขาบอกว่ามันมันตลกไปนะฮะการ protect data ปัจจุบันภัยคุกคามเราเยอะมากนะครับ ภัยคุกคามเหล่านี้จริงๆ เราจะ basic กันที่สิ่งที่เรียกว่า social engineering เนาะ แต่ว่าใน layer ของการ protect data ครับ มันจะมีในส่วนของ privacy access management แล้วก็ในส่วนของการ protection สุดท้ายนะครับ data privacy ลิงก์กับอะไรนะครับ ไอ้พวกนี้จริงๆก็คือข้อกฎหมายเนาะที่ประเทศไทยคุยกันมาในช่วงหลังๆนะครับ พี ดี พี เอ นะครับ ตรงนี้วันนี้จะไม่ไม่ได้ลงลึกนะฮะเพราะว่าบริษัทผมทำ storage นะฮะ ก็ เตือนไว้เฉยๆนะครับ กรณีการกดยอมรับนะครับ หลายๆท่านก็ ไม่ได้อ่านหรอกฮะจริงๆร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ user ไม่อ่านครับกดถ้าไม่กด next แล้วก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ ส่วนที่เราอยากจะพยายามให้ทุกท่าน โฟกัสมากขึ้นในส่วนของ privacy คือการ take control ใน privacy ของ data ขององค์กรตัวเองนะครับ ก็ take full control ได้ยิ่งดี นะครับ อันนี้ไม่ลงลึกนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่จริงๆ วันนี้จะมาคุยเรื่อง data protection นะฮะ data access ครับอ่านี่เดี๋ยวจะมีเคสให้ฟังนิดนึง data access ก็คือ user กับ password เนาะเอาแบบเข้าใจง่ายสุดเลยนะครับ ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ การถูกโจมตีนะครับ data breach brute force เกิดจาก password นะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะมันจะต้องมีพนักงานของเราสักหนึ่งคน นะครับตั้ง password เข้าสู่คอมพิวเตอร์ขององค์กรว่า บี เค เค หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ ซึ่ง เรา test มาแล้วนะฮะ บี เค เค หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูก brute force ภายใน สอง วินาทีนะฮะ มีเคสให้ฟังนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นบริษัท โอ ที เอ นะครับ Online Travel Agency นะครับ เป็น Klook กับ เค เค Day คนไทยจะคุ้นเคยในนามว่า Klook นะฮะ แต่ว่าชื่อของเขาคือ Klook นะฮะ พนักงาน สังเกตว่า เขาอยู่ใน business เดียวกันเลย นะครับ คือ Online Travel Agency พนักงานลาออกครับ ย้ายไปอยู่คู่แข่ง ประเด็นคือ ตอนลาออกครับ Access Management ของเขา ยัง ถูก disable ไม่หมด นะครับ หมายความว่าพนักงานคนเดิมมีสิทธิ์ access เข้าถึง Data เดิมๆของบริษัทตัวเอง นะครับ มันจะไทม์ไลน์มันจะประมาณนี้ฮะในองค์กรที่เรา manage เอ่อ ไอ เอ เอ็ม เนาะ Identity Access Management แบบ Split off นะครับ กลายเป็นว่า System ที่ หนึ่ง มาปลด System ที่ สอง มาปลด นะครับ ตรงนี้คำแนะนำเบื้องต้นเลยครับ ง่ายๆฮะสำหรับใครยังไม่ได้ทำนะครับ เอา basic basic ที่สุดไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมท่านไปทำ เอ ดี ก่อน นะครับ เลิกให้ user จำ user กับ password นะฮะ แล้วก็เลิกให้ user เปลี่ยน password ทุกๆ เก้าสิบ วันด้วย นะครับเอ่อ เอ็น ไอ เอส ที เขาเขาเลิกให้ท่านทำแล้วนะฮะ การเปลี่ยน password ทุกๆ เก้าสิบ วันปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ วันที่ เก้าสิบเอ็ด โทรมาหา ไอ ที ขอโทษครับพี่ password อันที่แล้วอะไรนะคะ reset ให้ที นะครับ การเปลี่ยนในในแนวทางที่ดีที่สุดของการ protect data ขององค์กรนะครับ ให้เปลี่ยน password ก็ต่อเมื่อ ถูก รู้สึกว่าถูกคุกคาม Account นั้น มีคนพยายามล็อกอินด้วย Account นั้นเป็นต้นนะครับ สิ่งที่ปลอดภัยกว่าการใช้ password คืออะไรฮะ คือไม่ใช้ password นะครับ การไม่ใช้ password ใช้อะไรได้บ้าง <laughs> หนึ่งท่านคุ้นเคยมากเลยฮะ โอ ที พี นะครับ ใช้ทีเดียวแล้วทิ้งให้มัน rotate เอาเป็นโทเค็น สิ่งที่สองที่ท่านใช้แทน password ได้คือ ตัวท่านเอง ได้แก่ นิ้วโป้ง นิ้วชี้นะฮะใบหน้านะครับ นี่คือแนวทางการ manage identity access management นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปทำ single sign on นะครับ solution ของ Synology มีอะไรบ้าง ไปถามที่บูธได้ <laughs> หัวข้อหลักๆที่ผมจะโฆษณานานมากนะฮะสิบนาทีก็จะเข้าเนื้อหาหลักของผม Data Protection นะครับ Backup เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรดีฮะ สิ้นเปลืองเงินในบางองค์กร เพราะว่าไม่เคยโดนมาก่อนนะครับ เราจะต้องมีข้อมูลอีกชุดไว้ทำไม แล้วองค์กรของท่านจะรอด องค์กรที่ไม่มี backup จะเอาชีวิตรอดจากการโจมตีได้ไง บอกได้เลยไม่ไม่ได้นะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นขององค์กรส่วนใหญ่นะครับ มั่นใจว่าสามารถปกป้องข้อมูลขององค์กรได้จากการถูกโจมตี อันนี้รวมทั้งองค์กรที่มี backup และไม่มี backup นี่คือโดย general โดยทั่วไปเลยนะครับ สิ่งที่คนเข้าใจผิดมากที่สุด คือเรามี backup เรารอดแล้วนะครับ นี่เป็นสิ่งที่คนเข้าใจผิดมาก ๆ ในการทำ backup นะครับ คือไม่เป็นไรเรามี backup เดี๋ยวเรารอดนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียก backup เรากลับมา เพราะอะไรฮะ โดยส่วนใหญ่ครับมี backup แต่ไม่เคย test ท่านจำได้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ที่ท่านทำ backup เสร็จอ่ะถ้าท่านดู log อาจจะเป็นเมื่อเช้า แต่ครั้งสุดท้ายคือที่ท่านไปลองเรียก Data ที่ท่าน backup กลับมาคือเมื่อไหร่ นี่เป็นสิ่งที่คนมี backup โดยส่วนใหญ่นะครับ ไม่รอดจากการโจมตี คือมี backup แต่ไม่เคย test เลยสองครับ ท่านเก็บ backup ไว้ในที่เดียวกันกับ Data ของท่านชุดแรกนะครับ เช่นอยู่ใน infra เดียวกัน หรือผมเคยฮะมีคนสอบถามมาว่า เราสามารถทำ snapshot replication จาก volume หนึ่งไป volume สองได้ไหมเอ่อโดยทฤษฎีก็ได้ครับพี่ แต่ท่านแต่พี่จะทำทำไมถ้าเครื่องดับมันก็ดับทั้งคู่ อีกอันหนึ่งครับ คือพี่มี backup ฮะ แต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่บนคลาวด์หมดเลย การ backup offsite ไปไว้คลาวด์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เรื่องผิดครับ เพราะว่า หนึ่ง สะดวกครับ สอง มีคนดูแลคลาวด์ให้ท่าน แต่สิ่งที่ท่านไม่หลาย ๆ ท่านอาจจะมองข้ามไปแล้วกันนะครับ ก็คือต่อให้ท่านเก็บไว้บนคลาวด์ท่านเคยลองเรียก test มันกลับมาหรือยัง สมมุติท่านเก็บ Data ไว้บนคลาวด์เท่าไหร่ฮะสักร้อยห้าสิบเท ผมมี use ผมมี use case นะ เก็บไว้บนคลาวด์ร้อยแปดสิบเท ให้เดาว่าเรียก Data กี่วันนะ อีกอันหนึ่งฮะ ที่เจอปัญหากันบ่อยๆเลยคือทำ backup แต่ว่าเวอร์ชันไม่พอ และก็ framework ในองค์กรไม่ครอบคลุม หมายความว่ากรณีท่านติด ransomware ไปแล้ว ไม่ได้มาเช็คครับว่าไม่ได้ซ้อม restore บ้าง ไม่ได้มาดูว่าติด ransomware ไปแล้วบ้าง หรือบางทีพนักงานติดไปแล้วไม่บอก เกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะฮะเวอร์ชันที่เรามีสมมุติเราเก็บแค่ห้าเวอร์ชันเจ็ดเวอร์ชันล่าสุดครับเผื่อๆท่านย้อนกลับไปเวอร์ชันที่ เจ็ด ก็ยังติด ransomware อยู่นะฮะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เกิดจาก improper scope ครับ ก็คือบางองค์กรครับ ซื้อ backup มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเราจะใช้มันให้คุ้มนะครับ มีคอมพันเครื่อง มีทุกอย่างแอคทุก account เรายัดเข้าไปใน backup appliance ของเราให้หมดนะครับ Data มันก็จะบวม ยิ่งถ้าท่านใช้ cloud ฮะ Data ท่านจะบวมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าเป็น Cloud Archiving หรือ Backup นะฮะ ตอน Backup ไม่คิดตังค์ครับ คิดตังค์ตอนท่านเอากลับมา เหมือนท่านโดนเรียกค่าไถ่สองรอบฮะ โดน ransomware เรียกค่าไถ่รอบหนึ่งฮะ ตอนเอา Data ตัวเองกลับมาโดนเรียกค่าไถ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ทั้งหมดจาก สามสี่ ข้อเมื่อกี้จริงๆ มันก็คือจะลิงก์กับสิ่งที่เรียกว่า อาร์ ที โอ กับ อาร์ พี โอ เนาะ ก็คือจุดที่ท่านอยากจะกลับไปนะครับ Return Point Objective นะฮะ ก็คือสมมุติโดนโจมตีและโดน ransomware เข้ามา encrypt data แล้ว อยากจะกลับไปเมื่อวันไหนนะครับ อยากจะกลับไปจุดที่เขายังเคยรักเราอยู่ ไม่ใช่นะฮะกลับไปจุดที่ Data เมื่อวานหรือเปล่า Data กลับไปเมื่อวานแล้วปลอดภัยหรือเปล่าเนาะอันนี้คือ อาร์ พี โอ อาร์ ที โอ คือ time นะฮะ ถ้าท่านไม่ต้องจำทั้งอันท่านจำตัว T ตัวเดียว สมมุติท่านถูกโจมตีไปแล้ว เราจะเรียก backup กลับมานะครับ ใช้เวลาเรา accept ได้หรือเปล่า อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าท่านเก็บ Data ไว้ร้อยร้อยกว่าเทสองร้อยเทบนคลาวด์ทั้งหมดนะฮะถ้าท่านเรียกทั้งหมดกลับมา ท่านจะต้องหยุด Production Line ต้องหยุด Business ไปกี่วันนะครับ และสุดท้ายครับ Backup โดยที่ไม่ได้สนใจในส่วนของ Access Control ตรงนี้คืออะไรครับ บางองค์กรครับ เรามี Backup อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น User ที่มีคอมพิวเตอร์ทุกคน กรุณา Backup ข้อมูล มาไว้ที่ Backup Appliance ของเราด้วย แต่ท่านลืมไปครับว่า Account กับ Password ที่ User ใช้อยู่ มันมี privilege ในส่วนอื่น ๆ ด้วย เช่น file share นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่หลาย ๆ องค์กร implement ไปก่อนนะครับ มี Backup แปลว่าปลอดภัยนะฮะ แต่ใน หก หัวข้อนี้หลาย ๆ องค์หลาย ๆ องค์กรหลาย ๆ ท่านยังไม่เคยมา หยิบมันมาดูหยิบมันมาใช้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะคุยกันเรื่อง สาม สอง หนึ่ง ใช่ไหมฮะ การทำ backup ที่ดี สาม Copy สอง Medium หนึ่ง Offsite ใช่ไหมฮะ มี endpoint ต่างๆ ท่าน backup มาไว้ที่ backup appliance นะครับ แล้วถ้าท่านโยนออกไป off site อีกทีหนึ่งหรือการทำ ดี อาร์ site แต่ว่าปัจจุบันครับที่เราคุยกันเรื่อง Cyber Attack การโจมตีของ Ransomware ไม่ได้เล็งที่ Data ท่านแล้วนะฮะ มันเล็งที่ Backup ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยว Data ค่อยมา infect ทีหลังก็ได้ครับ ไป infect Backup ท่านก่อน เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนครับ จาก สาม สอง หนึ่ง มันเป็น สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ คุณเคยไหมฮะ พยักหน้าให้ชื่นใจนิดนึงได้ไหมฮะครับ ขอบคุณที่พยักหน้า <laughs> หยอกนะฮะ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สามมีสาม Copy สอง Medium หนึ่ง Offsite ไม่พออีกแล้วนะครับหนึ่งที่ตามมาอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าการทำ immutable หรือ offline นะครับ และศูนย์สุดท้ายคือศูนย์ error นะครับ ปกตินะครับจาก สาม สอง หนึ่ง ที่ว่าบางองค์กรก็ไม่ค่อยจะมีงบมาให้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าในยุคปัจจุบันถ้าถ้าถ้าเเราจะมาคุยกันเรื่องของว่าเอ้ย example ที่สุดยอดที่สุดในการทำ backup ในปัจจุบัน เราควรจะมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ เราจะแยกเป็นสองแกนนะครับ แกนบนคือก่อนที่จะเกิดก่อนที่จะเกิดปัญหานะฮะและหลังจะเกิดปัญหากับในส่วนของ Data กับส่วนของ Source กับ Infra นะครับ Backup นะครับ หรือการทำ Data Protection ที่ดีคืออย่างแรกเลยครับ Backup ท่านต้องเร็วนะครับ ถ้าตราบใดที่ท่านทำ full backup ทุกวันทุกวันนะครับ Data ของท่านก็จะพอกพูน จนถึงวันหนึ่งที่ท่านจะต้องเรียกมันกลับมานะครับ ท่านจะไม่รู้เลยว่า Data ที่ท่านมีมันเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ และสิ่งที่ผมอยากจะสนับสนุนให้ทุกท่านทำนะครับ ในส่วนของการที่เรามี backup ก่อนที่จะเกิดจะถูกการโจมตีนะครับ คือ หนึ่ง Backup Integrity Check นะครับ Integrity คืออะไร อย่าลืมไปดูว่า Backup ของท่านสมบูรณ์ไหมนะครับ ส่วนที่ สอง Backup Verification อย่าลืมไปตรวจสอบว่า Backup ของท่าน Restore ได้จริงไหม Backup ที่ดีไม่ใช่ Backup ที่ทำ Full Backup ได้ทุกวันหรือทุกอาทิตย์นะครับ Backup ที่ดีคือวันที่ท่านมีปัญหา เขาจะอยู่กับท่าน ท่านจะสามารถเรียกเขากลับมาได้นะครับ ส่วนที่ สาม ครับ Recovery Drill นะครับ ก็คือการซ้อมนะครับ อย่าลืมซ้อม Restore Data ของตัวเองนะครับ ส่วนหลังจากเกิดเหตุขึ้นแล้วนะฮะ ถ้ามันต้องพูดกันตามตรงว่าโดยส่วนใหญ่ของการ infect ransomware ในทุกวันนี้ องค์กรของท่านจะ implement ทุกอย่างไปแล้วฮะ อี ดี อาร์ เอ็กซ์ ดี อาร์ สารพัดเกราะป้องกัน firewall ทุกๆอย่างครับ แต่การติด ransomware จะเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะ พนักงานฮะ ว้าว คลิปแมวตัวนี้น่ารักจังเลย ปัง อุ้ยมีคนส่ง quotation มาให้ ต้องการจะซื้อเอ่อหรือมีคนส่งแบบ พี โอ มาให้ต้องการจะซื้อของในองค์กรของท่านกดแปะคลิก โดยปัจจุบันนี้มันฉลาดนะฮะ คลิกแรกจะพาไปลิงก์หนึ่งก่อน มันจะไม่ infect ท่านทันที เพราะว่าถ้าคลิกแรกแล้ว infect เลยสคริปต์มัน run ทันที เพราะฉะนั้นมันจะติด เอ็กซ์ ดี อาร์ อี ดี อาร์ ทุกอย่างที่ท่าน implement ไว้บนเครื่อง มันจะพาท่านคลิกไปลิงก์หนึ่งก่อน พอท่านไหลไปต่อแล้วท่านคลิกลิงก์ที่สองนะค่อยติดนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่เราต้อง implement เพิ่มครับ ในส่วนของ infrastructure คือ Data ของท่านควรจะมี durability นะครับ นั่นก็คือในส่วนของ immutable immutable คืออะไรฮะ edit ไม่ได้ overwrite ไม่ได้ ลบไม่ได้นะครับ Management นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนมักจะมองข้ามครับ คือสมมุติท่านมี backup หลาย ๆ site หรือ work เอ่อ workload หลาย ๆ workload ท่าน split ฮะ จุดที่ หนึ่ง ใช้ซอฟต์แวร์ A จุดที่ สอง ใช้ซอฟต์แวร์ B นะครับ พอท่านมารู้อีกที site A ติดไปแล้ว restore กลับไปถึงเวอร์ชันที่ท่านมีก็ติดอยู่ดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือสุดท้าย backup ของท่านควรจะปลอดภัยนะฮะถ้าท่าน backup มาอย่างดีแล้วนะครับ แต่ backup ท่านไม่ปลอดภัยก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็เน้นย้ำกันง่าย ๆนะครับ ในส่วนของการให้องค์กรของท่านรอดปลอดภัยในการมี backup นะฮะอย่างแรกเลยคือ recover ability เนาะ backup ที่ดีคือ backup ที่ restore ได้นะครับ อยากให้ทุกท่านเปลี่ยนมุมมองกับ backup นิดนึงนะครับ เราเเลิกโฟกัสกับการทำว่า เอ้ย เรา backup full ทุกๆ กี่วันดีนะนะครับ อย่าลืมทำ backup เป็นประจำ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือการทำ automate backup ครับ กรณีหลาย ๆ องค์กรใช้สามหกห้า SaaS Service ต่าง ๆ เป็นต้น หรือหลาย ๆ องค์กรใช้ วี เอ็ม เนาะแต่มีการ add วี เอ็ม ตัวใหม่เข้าไป หรือกรณีที่มีการมี user ใหม่เข้ามาในระบบนะครับ แล้วไม่ได้ทำการ backup นะฮะกรณี restore ท่านก็จะมีปัญหา อย่าลืมทำ drill นะครับ ในที่ผมบอกนะฮะซ้อมไว้ดีกว่าเกิดขึ้นจริง อย่างที่ สาม ครับ หลาย ๆ องค์กรยังไม่ค่อยได้ implement ฮะคืออผมเปรียบเทียบได้เหมือนการซ้อมหนีไฟแล้วกันนะฮะหลาย ๆ องค์กรไม่เคยมี runbook หรือ workbook ให้กับพนักงานว่ากรณีท่านพนักงานของท่านนะครับ โดยเฉพาะฝั่งที่ไม่มีทักษะด้านไอทีนะครับ เป็นต้นติด Ransomware นะฮะทำยังไงดี โดยส่วนใหญ่ครับ เขาจะทำอะไรฮะ เขาจะไม่ทำอะไรเลยครับ เขาจะไม่บอกครับ เขาจะติดมาแต่เขาจะไม่บอกฮะ แล้วกว่าเราจะรู้อีกทีคือมันจำกัดความเสียหายได้ค่อนข้างยากแล้วนะครับ สิ่งที่อย่าลืมไป implement นะฮะคือการทำ workbook ที่เป็น flow ว่าถ้าติดมาติดต่อ ไอ ที นะครับ หรือเช่นการ phishing คนในองค์กรกันเอง หลายๆองค์กรใหญ่ๆ น่าจะมีนะฮะ ก็คือการให้ ไอ ที ส่งเมลหลอกๆ ว่าช่วยคลิกลิงก์นี้หน่อย ช่วยซื้ออันนี้หน่อย ช่วยกดอันนี้หน่อยนะครับ เราก็จะรู้ฮะว่าในองค์กรของเรามีแผนกไหน ชอบคลิกลิงก์เป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ค่อยไปหาทาง improve กันอีกทีหนึ่งนะครับ ซ้อมไว้ก่อนดีกว่าติดมา แล้วก็ค่อยมากู้ทีหลังนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับดู reliability immutable เนาะเป็นเรื่องสำคัญในปัจจุบันนะครับ immutable เป็น architecture ของสิ่งที่เรียกว่า write once read many นะครับ เขียนทีเดียวอ่านได้หลาย ๆ ทีนะครับ เพราะฉะนั้น backup ที่มี immute ถึงสำคัญมากในปัจจุบัน เพราะว่าการโจมตีของ ransomware มันเล็งที่ backup นะฮะ อย่าลืมทำ offsite นะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าถ้าพี่มี backup อยู่ใน rack เดียวกันนะฮะ ตู้ที่ หนึ่ง อยู่ตรงนี้ ตู้ที่ สอง อยู่ชั้นล่างนะฮะ ไม่รอดฮะ แล้วก็อย่าลืมตรวจสอบว่า backup ของท่านสมบูรณ์ไหมนะครับ การทำ immute คือและ offsite คืออะไรอ่ะสมมุติท่านมี workload นะครับ อะไรก็ได้นะฮะ พี ซี วี เอ็ม Server มี workload อยู่ ท่าน backup กลับมาที่ตัว repo ของท่าน หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งไอ้สามตัวแรกเนี่ยมันคือ สาม เนาะสาม copy สอง medium ละนะฮะหนึ่ง offsite สุดท้ายที่ตามมา แล้วก็อย่าลืม integrate ในส่วนของการทำ immutable เข้าไปนะครับ Management สิ่งที่คนลืมที่สุดคือการทำ centralize ครับบางองค์กรไม่ค่อยให้เงินเรามาทำ centralize บอกว่า เอ้ย เรามี site เชียงใหม่ด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยว ไอ ที ก็ค่อย วี พี เอ็น ไปดูนะฮะ แล้วพอมันไม่ใช่สาขาใหญ่ กว่าจะรู้อีกทีอย่างที่บอกค่ะโดนไปแล้ว การบังคับใช้ policy นะครับ อันนี้เราพูดกันในระดับองค์กรนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านใดมี ไอ ที อยู่นะครับ อย่าอย่าลืม หรือถ้าท่านเป็น ไอ ที นะฮะ สามารถไปเขียน activity ในส่วนของกลางปีที่เหลือ หรือว่าปีหน้าเพิ่มได้นะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มดักคนในองค์กรของเราว่าใครคลิกลิงก์เยอะที่สุดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ audit นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจว่าหลาย ๆ ท่านก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของการดู log การตาม monitoring ต่าง ๆ นะครับ ง่ายที่สุดคือการรวบนะฮะ อันนี้สิ่งที่มันจะเกิดปัญหาในการทำ backup ก็คือ Data Silo ที่ผมบอกครับ พอไม่ท่านไม่ได้ centralize นะฮะ site A อยู่ที่ซอฟต์แวร์ A site B อยู่ที่ตรงนี้นะครับ หรือ workload A B C แยกซอฟต์แวร์อีกนะครับ ก็ง่ายที่สุดก็ทำ centralize มันซะนะครับ อันนี้ ส่วนสุดท้ายครับ security สิ่งที่สามารถเพิ่ม security ให้กับ backup ของท่านได้ คือสิ่งที่เรียกว่าการทำ isolation หรือการทำ air gap นะครับ การทำ air gap คืออะไรครับ คือมีช่องอากาศอยู่รอบตัว การทำ air gap ในฝั่ง backup คือการที่ทำให้ตัว backup appliance นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใด ๆ ของท่าน หายไปจาก network ในช่วงที่ท่านไม่ได้ทำการ backup นะครับ ปกติอย่างสมมุติท่านถ้าท่านมีเครื่องหนึ่งเครื่องที่เป็นทางนี้สมมติทางนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แรกหรือเป็น production site นะครับที่ท่าน backup workload มาเป็น พี ซี วี เอ็ม Server ต่างๆ workload อะไรของท่านก็ได้ backup มาเสร็จปุ๊บ ท่านต้องการทำ offsite ตัว offsite ครับ อย่าให้เขาคุยกันตลอดเวลา เพราะว่าอะไรครับ สมมุติ site แรกของท่านเป็น file share ติด ransomware มา พอมันคุยกันตลอดปุ๊บ backup site ของท่านก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะครับ การทำ isolation ก็คือนอกเหนือจากช่วงเวลาที่เขาทำงาน ให้หายไปจาก network ซะนะครับ หรือส่วนที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกนะฮะ อย่าลืมไปแบ่ง permission ให้ user ให้ดีในฝั่งของ backup นะครับ เพราะ back เพราะ user หนึ่ง user ที่มีสิทธิ์ access เข้าสู่คอมพิวเตอร์นี้ ยิ่งยิ่งยิ่งหลาย ๆ ท่าน ให้ user นี้หนึ่ง user access ได้ทุก service ขององค์กรเลยนะครับ file share ก็ด้วย backup ก็ด้วย ใช้ user เดียวปลอดภัยนะฮะ ถ้าท่านไม่แบ่ง permission ให้ดี มันอาจจะเกิดปัญหาได้ เพราะจริง ๆ แล้วในส่วนของยิ่งกรณีถ้าเป็น offsite backup ครับขออนุญาต back กลับมา คนยิ่งเข้าถึงน้อยยิ่งดีนะครับ ยิ่งหาไม่เจอใน network ยิ่งดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำ access control นะครับ โอ ที พี อองค์กรไหนยังไม่ได้ใช้นะครับ มีหลาย ๆ แอป authentication ที่ที่ท่านใช้อยู่ทุกวันนี้เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังหนึ่งเคสแล้วกันนะครับ เป็นเคสของ user ของเราเองนะครับ จริง ๆ เคสแรกของ Toyota เป็นเคสเรื่อง cost จริง ๆ เรื่อง cost ก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรทุกท่านเข้าใจเรื่องการลด cost อยู่แล้ว เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเคสนี้ฮะ user มี backup อยู่บนคลาวด์ครับ ร้อยแปดสิบเทราไบต์โดน incident เกิดขึ้นนะฮะ เรียก Data กลับมาใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด วัน รวมกับเรียก Data กลับไปคืน site อีก สาม วัน ปิด Production Line ไปทั้งหมด สิบ วัน เสียหายไปร้อยกว่าล้านนะ อย่าลืมนะครับ Backup อย่าเก็บไปไว้ที่เดียวนะครับ ก็ครับ ลากันที่ตรงนี้ฮะ อย่าลืม test backup ของท่าน อย่าลืม isolate backup ของท่าน อย่าลืมทำ centralize และ security ที่มีนะครับ ใช้มันให้ดี ก็พบกันที่บูธ Synology วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ